สวัสดีครับทุกคนผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานีอยุธยานะครับ สถานีดั้งเดิมนะครับ นี่ครับตัวอาคารสถานี วันนี้เรามาถ่ายรถไฟกันนะครับ รถไฟสุดแสนพิเศษนะครับ เป็นขบวนรถนำเที่ยวนะครับ royal blossom และก็ยังมีอีกหนึ่งฉายานะครับทุกคน ฉายานี้จะเรียกกันว่าผลิบานไร้กาลเวลานะครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของรถเขาเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับรถนำเที่ยววันนี้นะครับใช้เป็นหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับทุกคน คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสอง นะครับ รถไฟจากประเทศจีนนะครับทุกคน แต่ถ้าใช้เป็นรถจักรฮิตาชินะครับจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับ เพราะรถจักรฮิตาชินะครับก็เป็นรถจักรที่เราสั่งซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และ royal blossom หรือว่า เจ อาร์ Hokkaido ของเรานะครับ ก็เป็นมาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ และคันด้านท้ายก็มี Power Car อันนั้นก็มาจากคิฮะห้าสิบแปด หรือว่า ยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับ และจากที่เราเมาท์มอยกันมานะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หน้าตู้ royal blossom แล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ royal blossom นะครับ คันนี้ก็สามารถชมวิวทางด้านท้ายขบวนได้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ คันนี้รหัสนะครับ บจพป สี่สามหนึ่ง นะครับ คันด้านท้ายหรือว่าคันด้านหน้าขากลับนะครับสำหรับผมนะครับ มองว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้คือภายในของตัวรถนะครับ อันนี้คือแค่ล้อนะครับ แค่ล้อขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ ใช้กับรางรถไฟในประเทศไทยนะครับ ตอนอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ขนาดรางเขาจะ หนึ่ง เมตรจุดศูนย์หกเจ็ด นะครับ ทุกคน แต่พอมาอยู่ที่ไทยแล้ว ไทยใช้รางขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ใช้งานกันได้นะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ได้รับขบวนรถฮานามัตสึนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงิน หรือว่าในปัจจุบันนี้คือ royal blossom นะครับ ทุกคนมา สิบ คันนะครับ จากบริษัท เจ อาร์ Hokkaido นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ที่เราถ่ายอยู่ อันนี้คือรถชุดแรกนะครับ ที่การรถไฟของเราได้บำรุงกันเสร็จนะครับ มาครับทุกคนเรามาโฟกัสรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกูบผ้าใบนะครับ กูบผ้าใบทางเชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่างตู้นะครับ อันนี้ก็แบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยส่วนอันนี้ก็สาย jumper นะครับ jumper ระหว่างตู้ปั่นไฟนะครับ แล้วก็มาที่ตู้โดยสารครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็ประตูนะครับ ประตูรถนะครับ เป็นบันไดแบบไฮดรอลิกนะครับทุกคน เวลาประตูเปิดออกมาบันไดก็จะเปิดออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้บันไดก็ปิดอยู่นะครับ เพราะว่าประตูปิดอยู่ เลขหนึ่งอย่างนะครับ ที่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับตอนนี้ผ้าม่านของตัวรถนะครับ จะปิดอยู่หมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่บนรถนะครับ มีแต่เจ้าหน้าที่นะครับ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่สามารถส่องให้เพื่อนๆดูด้านในได้นะครับ แต่อันนี้ก็มีข้อดีมากนะครับในการจอดรถและปิดม่าน เพราะว่าแดดประเทศไทยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ อาจจะทำให้การตกแต่งภายในเสียหายมากนะครับ เพราะการตกแต่งภายในส่วนใหญ่จะเอาวัสดุหรูหราหมดนะครับ จะทำเป็นวัสดุพวกไม้พวกอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะชำรุดจากแดดได้นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็ชื่อของบริษัททำสีของรถไฟ royal blossom นะครับทุกคน บริษัทนี้สามารถทำสีรถไฟ royal blossom ได้ออกมาแบบว่ากุหลาบแดงมากเลยนะครับ โดยลักษณะของสีภายนอกนะครับ ทุกคนมาจากกลีบของดอกไม้นะครับ แล้วก็คาดทองนะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกกำลาพฤกษ์นะครับ แล้วก็ดอกชัยพฤกษ์นะครับ มารวมกันจึงเป็นจุดเด่นเฉพาะนะครับ ส่วนชื่อนะครับของขบวนรถชุดนี้ก็คือ royal blossom นะครับ เพื่อขยายนะครับการเบ่งบานของดอกไม้นะครับ โดยที่เขาจะมีโลโก้นะครับที่เป็นดอกชัยพฤกษ์เป็นไม้มงคลนะครับ แต่สมัยโบราณนะครับ เป็นไม้แห่งการให้โชคชัยชนะนะครับ ชนะสิ่งต่างๆนะครับ วางไว้บนนาฬิกาโรมันนะครับ ตัวเลขชี้ไป สิบสาม นะครับ สื่อถึงช่วงเวลาการเดินทางครั้งใหม่ ทั้งหมดนี้นะครับ จึงกลายเป็น เอส อาร์ ที royal blossom นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อ่านมาจากหนังสือนะครับ ทุกคนผมก็ไม่ได้คิดเองสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องศึกษาจากหนังสือนะครับ มาครับ เรามาดูช่วงล่างของ royal blossom นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงแค่ล้อ และนี้ก็จะเป็นถังต่างๆนะครับรถ royal blossom นะครับ ตอนวิ่งจะเงียบมากๆนะครับ เพราะว่าไม่มีเครื่องยนต์นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นรถปั่นไฟ อารมณ์เหมือน ซี เอ็น อาร์ นะครับ แต่จะไม่เหมือนแบบรถตังนะครับ เพราะว่ารถตัง พวกรถแดวูอ้วนนะครับ จะมีเครื่องยนต์นะครับ เป็นรถนอนที่ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ แต่ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ กับการรถไฟไทย นี่นะครับ เพื่อนๆ จากที่เราเม้าท์มอยกันมานะครับตอนนี้เราก็มาได้อยู่ตู้หน้าสุดแล้วนะครับ ของ royal blossom นะครับ ทุกคน ซึ่งคันนี้ก็มีความพิเศษสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ด้านในจะแบ่งเป็นห้องนะครับ ห้องนี้ถ้ามาเที่ยวนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ทุกคน ซึ่งค่อนข้างที่จะ วี ไอ พี แล้วก็สบายสุดๆเลยนะครับ และเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าประตูเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ เนื่องจากประตูนี้นะครับของบจพป สี่สี่หนึ่ง นะครับ รับรองรถวีลแชร์นะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ สามารถขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิฟต์นะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับ คำนึงถึงทุกคนเลยนะครับ ในการท่องเที่ยวสามารถเที่ยวได้อย่างมีความสุขเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็มาถึงด้านหน้าของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ จะติดกับรถ Power Car เลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ ก็สามารถชมวิวได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเห็นวิวเป็นสีเหลืองๆนะครับ ของรถ Power Car รถ Power Car พวกนี้นะครับ ที่เป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรากฐานของประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอันนี้คือรถดีเซลรางนะครับ เป็นรถดีเซลรางคีฮะห้าสิบแปด และ ยี่สิบแปด นะครับ ทุกคน แล้วก็เอามาดัดแปลงนะครับ เป็นรถ Power Car เหมือนว่าจะมีรถไฟเข้ามาด้วยนะครับ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นขบวนพิเศษนะครับ
อันต้อมมาเร็วมาก เครื่องแคทนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับ ทุกคนรถจากอันต้อมนะครับทำขบวนผ่านอยุธยานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ยินเสียงในคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็จะพบว่ารถปั่นไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะเสียงดังมากๆเลยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าปั่นไฟตู้เดียวเสียงดังตู้เดียวนะครับ แต่สามารถเลี้ยงไฟได้ทั้งขบวนเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของรถปั่นไฟนะครับ ถ้าการรถไฟไทยของเรานะครับ มาใช้รถปั่นไฟแบบนี้หมดนะครับก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าลดการเกิดมลพิษได้อย่างดีมากๆเลย เพราะว่ารถปั่นไฟนี้นะครับ จะสตาร์ทอยู่แค่คันเดียวนะครับ คันอื่นก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องยนต์ใต้ท้องรถนะครับ ลดการเกิดมลพิษนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถนั่งรถไฟโดยสารกับรถไฟได้อย่างเงียบนะครับ จะได้ยินแต่เสียงล้อกระทบรางเท่านั้นนะครับ ส่วนรถปั่นไฟนะครับ ก็มีตัวย่อนะครับของการรถไฟไทยก็คือบฟกจุดปนะครับ บฟกก็คือโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับ ส่วนจุดปถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบนะครับ จุดปนี่คือจะสบายมากเลยนะครับ เพราะว่าปรับอากาศนะครับ ทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ได้เดินมา Royal Blossom อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หน้ากูบทางเชื่อม ตรงนี้ก็จะไม่มีกูบนะครับ เพื่อเอาไว้ชมวิว นี่ส่วนอันนี้ก็จัมเปอร์ไฟอยู่ด้วยนะครับจัมเปอร์ไฟจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟของเราได้เชื่อมไว้ในฝั่งนี้นะครับ อาจจะเชื่อมฝั่งนู้นได้ด้วยนะครับ และบจพปคันนี้นะครับ ก็ยังมีลิฟต์อีกนะครับ มีลิฟต์สองฝั่งเลย ฝั่งนู้นก็มีลิฟต์นะครับ ฝั่งนี้ก็มีลิฟต์เป็นประตูแบบใหญ่นะครับ และฝั่งนี้นะครับ มีเสน่ห์สุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามีกระจกที่ใหญ่นะครับ เป็นบานสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกคนเพื่อรับรองห้องโดยสาร วี ไอ พี นะครับ สามารถชมวิวได้อย่างกว้างๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ เป็นห้องย่อยๆนะครับ สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวกันได้นะครับ และก็สามารถอยู่แบบ private นะครับ เพราะว่าเป็นห้องแบบส่วนตัว และเดี๋ยวเราพาไปดูข้อมูลรถนะครับ ตรงกูบทางเชื่อมนะครับ ทุกคน นี่นะครับข้อมูลรถก็ประมาณนี้นะครับ การเข้าวาระอันนี้คือตารางการเข้าวาระนะครับ ทุกคน สี่สิบแปด เดือนนะครับ เข้าหนึ่งครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ตารางยังว่างอยู่เลยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งออกวาระมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากมาแบบ royal blossom นะครับ แบบว่าทั้งขบวนมีแต่ตนเองนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เช่าเหมาทั้งขบวนเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบริ้วขบวนจัดเฉพาะนะครับสำหรับคนที่อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ แบบทั้งขบวนหรือว่าเหมาแบบหมู่คณะนะครับ ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องเที่ยวกับการรถไฟนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือ jumper ระหว่างตู้นะครับ เชื่อมจาก power car นะครับ แล้วก็เชื่อม jumper มาแต่ละตู้นะครับ เพื่อไม่ให้มีเครื่องยนต์ใต้ท้องรถนะครับ และเรามาพูดถึงรายละเอียดของตัวรถนะครับ เล็กน้อยนะครับความกว้างของตัวรถนะครับ ประมาณ สองพันเก้าร้อย มม.นะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ สองหมื่นแปดร้อย มม.นะครับ ส่วนความยาวของตัวรถนะครับ รวมขอบพ่วงนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย มม.นะครับ ความสูงของตัวรถนะครับ สี่พันสี่สิบ มม.ความสูงของขอพ่วงนะครับ แปดร้อยแปดสิบ มม.นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับ รับรองความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทุกคน แต่ตอนที่รถเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รับรองความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รับรองความเร็วเหมือนรถคีห้าหนึ่งแปดสามและหนึ่งแปดสองนะครับ รับรองความเร็วเท่ากันเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบแต่พอ royal blossom นะครับ มาอยู่ที่ประเทศไทย รับรอง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และเรามาพูดถึงการรับรองของผู้โดยสารในตัวรถนะครับ ในแต่ละตู้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ royal blossom ซึ่งมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ อย่างเช่นตู้แรกนะครับ ที่เป็นตู้รับรองเป็นห้องนะครับ มีจำนวน สี่ ห้องนะครับ สามารถแบ่งห้องละ สี่ถึงหก คนนะครับ รับรองได้ประมาณนั้นนะครับและสามารถชมวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มีประตูเซ็นเซอร์ แล้วก็มีทางเดินที่กว้างนะครับ และยังมีลิฟต์รับรองรถวีลแชร์นะครับ และก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นแบบ สี่สิบแปด ที่นั่งนะครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ และก็หันหน้าเข้าหาหน้าต่างนะครับ สามารถทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนๆได้นะครับมีสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีจำนวน สี่ ที่นั่งนะครับ แยกออกมาเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ทุกคน และก็คันท้ายนะครับ ไม่พูดไม่ได้นะครับ อันนี้คือรถเสบียงนะครับ ทุกคน ทีเด็ดเลยนะครับ เพราะสามารถชมวิวได้นะครับ ชมวิวท้ายขบวนตอนรถวิ่งนะครับ เพราะว่าท้ายขบวนของ royal blossom นะครับ จะไม่มีอะไรมาต่อนะครับ ถึงมีอะไรมาต่อก็ไม่สามารถชมวิวได้นะครับ ต้องไม่มีอะไรมาต่อเท่านั้น ถึงสามารถชมวิวได้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่งรถเสบียงนะครับ ก็สามารถรับรองได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ทุกคนชอบถ่ายรูปมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตู้ที่หรูหรามาก พามาอยู่ใน ชานฝั่งนี้นะครับ จะได้ดูด้านกว้างของสถานี แล้วก็จะได้ดู royal blossom แบบกว้างๆนะครับ ไป เราไปดูที่รถกันเลย สถานีอยุธยานะครับ สถานีข้างเคียงก็จะเป็นบ้านม้านะครับ กับบ้านโพ นี่นะครับทุกคนรถ royal blossom นะครับ แบบกว้างๆนะครับ ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับว่ารถเสบียงนะครับ รถเสบียงก็คือคันแรกนะครับ ที่ติดอยู่กับหัวรถจักรเลย ซึ่งตอนมานะครับก็ได้ชมวิวกันเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนกลับก็จะพ่วงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาชมวิวนะครับ แต่จะเป็นวิวหัวรถจักรนะครับ ด้านในนะครับจะเหมือนคาเฟ่เลยนะครับ และก็ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกินกาแฟนะครับ ชมวิวเส้นทางรถไฟนะครับ ทั้งสายเหนือหรือว่าสายอีสานนะครับ แล้วแต่การไปเที่ยวนะครับของ royal blossom หรือว่าจะเป็นสายใต้ก็ตามนะครับ มีหมดเลยนะครับ และสามารถดูรายละเอียดนะครับ ได้ที่เว็บการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าการจองตั๋วรถท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ สามารถจองที่สถานีใกล้บ้านท่านได้นะครับ หรือว่าจะจองผ่านแอป D-Ticket ก็ได้นะครับ ดูติดตามวันเวลาให้ดีนะครับ แล้วก็สามารถจองได้เลยนะครับ แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเต็มเร็วมาก เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ชม royal blossom ไปก่อนนะครับ
แต่ถ้าสวยกว่านี้นิดนึงนะครับ วันอารมณ์แบบวัน ยี่สิบสาม ตุลานะครับ ใช้รถจักรไอน้ำลาก royal blossom นะครับ อันนั้นก็จะเท่ไปอีกแบบนึงเลย เพราะว่ารถจักรไอน้ำของเราที่เป็นแปซิฟิกนะครับ ก็เป็นรถของญี่ปุ่นเหมือนเช่นกัน ประมาณนี้นะครับในกว้างๆ สถานีอยุธยา royal blossom
ผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ที่ความรู้นะครับได้มาจากหนังสือวารสารรถไฟนะครับ วารสารรถไฟสัมพันธ์นะครับ เอกสารเพื่อการเผยแพร่นะครับ ฉบับที่ สี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ ผลิบานไร้กาลเวลานะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ซึ่งบางคำนะครับที่ผมพูดก็นำมาจากหนังสือนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็ผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ